รวมรถไฟฟ้าเจ๋งๆ จากงาน Shanghai Auto Show สองพันยี่สิบสาม น่าเสียดายที่ยังไม่เข้าไทย มีรุ่นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้พาไปดูกันครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับ ช่องที่อัปเดตสาระความรู้เทคโนโลยียานยนต์ในอนาคต และพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียว พบกับผมเวลอีกเช่นเคย ในคลิปนี้ยังคงอยู่ในงาน Shanghai Auto Show สองพันยี่สิบสาม นะแต่เป็นคลิปสุดท้ายแล้วครับ ที่ผมรวมภาพไฮไลท์เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้านะ ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์จากงานเซี่ยงไฮ้เนี่ยเอามาอยู่ในคลิปนี้นะครับ บางค่ายก็มีลุ้นโอกาสเข้าไทย บางค่ายก็ไม่มี เอาเป็นว่าจะมีค่ายไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ทีนี้เรามาในบูธงานต่อกันนะครับจะเห็นว่าโอ้วันนี้คนเยอะมากนะ โดยเฉพาะบูธพอ หกจุดหนึ่ง นะฮะ ซึ่งเป็นแบรนด์รถไฟฟ้าหน้าใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้นะฮะ ผมอยู่ในบูธที่น่าสนใจนะครับ ต้องบอกว่าเป็นบูธที่เป็น top three นะครับ ที่เข้าตลาดหุ้น NASDAQ อเมริกาไปได้นะครับ กับรถไฟฟ้าที่ชื่อว่า Li Auto นี่เอง พร้อมแล้วไปดูเลย นี่คือ Li Auto นะฮะ เจ้าตัว แอล แปด นะครับ Li Auto นะฮะ เป็นแบรนด์ที่ผมอยากให้มาทำตลาดประเทศไทยมากนะครับ แต่อาจจะเน้นด้วยความเป็นพรีเมียมนะฮะ ก็คือรถที่เป็น เอส ยู วี คอนเซปต์ของ Li Auto คือ เอส ยู วี ไฟฟ้านะครับ ดูความหรูนะฮะ พาดูเส้นโค้ง ดีทรงดีไซน์นะครับ อันนี้คือนะครับ นี่เราถามเขานะฮะ อันนี้คือเติมน้ำมันนะ engine แล้วก็นี่นะฮะ รูที่ชาร์จไฟ อ่า นี่ นี่นี่นี่
This is a fast charge.
อ่า นี่จะเป็น fast charge นะฮะแล้วก็อันนี้เป็น
呃，对
เอ ซี charge
对
อ่า
，normal charge.
อ๋อ โอเคนะครับ โอ้ อ๋อไฟฟ้านี่
对，电
นี่
electric.
โอ้โห นี่นะฮะ แล้ว where is engine
Sorry, I
อ่า โอเค โอเค โอเค
对，
โอเค เชียเซียนี่นี่ฮะนี่นี่
不客气。
อ่า นี่นะครับ ที่เปิดประตู
可以可以上。
นี่ เปิดประตูเข้ามาอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ คือความเป็นเจ็ดที่นั่งนะฮะ จะเห็นว่าที่นั่ง เอส ยู วี เนี่ย Li Auto นะครับ ดีไซน์มาค่อนข้างดีนะฮะ เป็นรถ เอส ยู วี ไซส์กลาง เจ็ด ที่นั่งนะครับ นี่ มีที่นั่งด้านหลังแถว สาม นะครับ มีหลายคนบอก เอ้ย อยากได้รถ เจ็ด ที่นั่งนะครับ นี่ครับ Li Auto เนี่ย ตอบโจทย์มาก ๆ เลยนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ Li Auto นะฮะ คอนเซปต์ของ Li Auto เลยก็คือเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีเครื่องยนต์นะฮะ เหมือน e-power นะฮะ หรือเราเรียกว่า Range Extend Li Auto เองเนี่ย ก็คือมองว่า เอ้ย พอมันเป็น เอส ยู วี ขนาดใหญ่เนี่ย มันเป็นรถครอบครัวนะครับ ดังนั้นเนี่ย ควรที่จะต้องมีเครื่องยนต์นะครับ เพราะบางพื้นที่มันไม่ได้มีเรื่องของสถานีชาร์จ มันไม่ได้สะดวกสบายนะครับ พูดไปด้วยนะครับ ผมพาไปดูด้านในไปด้วยนะครับ พอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย มันก็เลยจะต้องมีเครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไฟเพื่อให้แบตเตอรี่หมดช้าลง โห ข้างในนี่แบบมีจอตรงกลางด้วย สมเป็นรถครอบครัวจริงๆอ่ะ อย่างที่บอกนะครับพอมันเป็น เอส ยู วี ขนาดใหญ่ เจ็ด ที่นั่งเนี่ยมันเลยต้องใช้พลังงานคือตัวมันกินพลังงานค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยมันเลยจะต้องมีสอง สองอันก็คือมีทั้งเครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไฟนะครับน่าจะเป็นเครื่องยนต์ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับเบนซินนะฮะทำงานร่วมกับระบบไฟฟ้านะครับก็คือสามารถชาร์จไฟจากภายนอกได้อย่างที่ผมให้ดูนะครับดังนั้นนะนี่คือจุดแข็งของ Li Auto ที่ทำตลาดนะฮะแล้วก็แข่งกับแบรนด์อื่นๆได้ขึ้นมาเป็น top three เดี๋ยวเราไปดูรุ่นที่เปิดตัวใหม่นะของ Li Auto นะครับซึ่งหลายคนให้ความสนใจมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวรุ่น แอล เจ็ด นะฮะนี่ แอล เจ็ด แอล เจ็ด แอล เจ็ด โอ้แล้วนี่นี่ Li Auto เนี่ยจะมีความปลอดภัยอยู่ด้านบนนี่นี่คือระบบความปลอดภัยอยู่ด้านหน้า เอ ดี เอ เอส นะครับเนี่ยถ้าถ้าดูนะฮะจะมีระบบความปลอดภัยอยู่ตรงนี้ไอ้ด้านบนเนี่ยน่าจะเป็นพวก LiDAR นะฮะคือแบบเก็บไว้ด้านบนนะครับโอ้โหนะครับนี่คือเขากำลังลองกันนะฮะตัวนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวที่เล็กลงนะครับกว่า แอล เก้า นะครับเป็น แอล เจ็ด นะครับก็คือจะเป็น ซี เอส ยู วี นะครับเป็น ซี เอส ยู วี segment นะครับ นี่มาดูท้ายฮะ ก็คอนเซปต์เหมือนเดิมนะฮะง่ายๆนะครับก็คือเป็นรถทั้งชาร์จไฟนะครับชาร์จไฟตรงนี้ นี่ชาร์จไฟนะครับนะครับอันนี้ charging นะฮะและอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือเติมน้ำมันนะครับซึ่งแพลตฟอร์มนี้ของ Li Auto นะครับก็คือสเกลได้นะจะเล็กจะใหญ่นะครับทำตัวใหญ่มาก่อนแล้วก็ทำตัวเล็กนะส่วนเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ด้านหน้าส่วนแบตเตอรี่นะครับระบบแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะครับอ่าด้านล่างตัวรถนะฮะส่วนระบบการขับเคลื่อนนะครับจะเป็นขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับอันนี้มอเตอร์ไฟฟ้าน่าจะอยู่ล้อหลังนะครับอันนี้คือเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังที่เป็น เอส ยู วี Li Auto สวยมากนะฮะเมื่อไหร่จะเข้าไทยนะครับแต่น่าจะเป็นตัวพรีเมียมนะฮะจะเป็นกลุ่มพรีเมียมแน่นอนนี่นะครับเรามาดูแพลตฟอร์มนะครับของเจ้าตัว Li Auto กันนะครับ Li Auto เนี่ยแพลตฟอร์มนะครับจะเป็นเครื่องยนต์นะครับอ่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ด้านหน้ามันจะมีเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับนี่คือเขาแกะแพลตฟอร์มมาให้ดูนะเพราะว่ามันเป็นสองระบบนะก็คือสองอันเนี่ยขับลงเพลาทั้งหมดเลยเครื่องยนต์ก็ขับลงเพลานะครับนี่เครื่องยนต์ก็ขับลงเพลานะครับส่วนมอเตอร์นะครับก็ผ่านชุดเกียร์แล้วก็ขับลงเพลาเลยนะฮะส่วนตรงแบตเตอรี่นะครับจะเป็นแบตเตอรี่อันนี้นี่ถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือ oil tank นะครับแล้วก็จะมีตัวระบบ traction motor ล้อหลังนะด้วยความที่มันเป็นรถใหญ่นะฮะก็จะต้องใช้มอเตอร์ขับหน้าและหลังนะครับนี่ฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าแพลตฟอร์มนะฮะของเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นสองระบบนะฮะก็คือเป็น Electric บวกกับ Range Extend นะครับที่เป็น Engine นะฮะน่าสนใจมากสำหรับ Li Auto ทีนี้เรามาดูแพลตฟอร์มของเจ้าตัว Li Auto แอล เก้า กันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับด้วยความที่มันใช้ทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ไฟฟ้าร่วมกันนะครับ จะเห็นว่าเป็นเครื่องยนต์นะครับนี่เครื่องยนต์จะอยู่ตรงนี้นะครับจะส่งกำลังลงเพลานะฮะเพลาล้อหน้าแล้วก็เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ด้านข้างนะครับนี่มอเตอร์ไฟฟ้าอยู่นี่แล้วก็จะขับลงเพลาเดียวกันเลยนะฮะส่งลงเพลาผ่านแพลตฟอร์มที่เป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่จะอยู่ตรงกลางนะครับแบตเตอรี่จะดูว่าขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีเพราะว่ามันต้องมีน้ำมันนะครับพอมันมีทั้งสองพลังงานเนี่ยก็คือมีทั้งแบตเตอรี่แล้วก็น้ำมันถังน้ำมันนะฮะจะเห็นว่าแบตเตอรี่จะไม่ได้ใหญ่มากก็เลยจะต้องมีเครื่องยนต์มาช่วยปั่นไฟอ่าแล้วก็จะมีมอเตอร์ด้านหลังด้วยนะฮะก็จะเห็นว่ารุ่นนี้โอ้โหนี่สองมอเตอร์เลยนะสำหรับเจ้าตัว แอล เก้า นะครับนี่คือเป็นแพลตฟอร์มของ Li Auto นะครับที่เขาจะใช้ยืดหดขยายนะครับผลิตได้ทั้ง แอล เจ็ด และ แอล เก้า บนแพลตฟอร์มเดียวกันนะฮะก็คือใช้สองพลังงาน และนี่แหละครับของบูธ Li Auto นะครับสำหรับเจ้าตัว แอล เก้า นะฮะ แอล ไนน์ แล้วก็ แอล เซเว่น ครับเดี๋ยวเราไปดูบูธที่น่าสนใจกันต่อตอนนี้นะครับผมมาถึงบูธของ Aito เรียบร้อยนะครับ Aito นี่คือต้องบอกว่าเป็นแบรนด์รถที่หลายคนนะน่าจะพอรู้จักนะครับเพราะนั่นก็คือของหัวเว่ยนะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มของเซเลสนะเป็นแบรนด์ของหัวเว่ยนะครับอ่ามีทั้งเซเลสแล้วก็มี Aito ด้วยนะครับซึ่ง Aito นี่ถูกต้องบอกว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับที่หัวเว่ยจะพยายามดันตลาดนะครับวันนี้นะเราจะเห็นว่ากลุ่ม ไอ ที นะครับกลุ่มสื่อสารเนี่ยเข้ามาโดดทำรถยนต์ไฟฟ้าเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้างไปเลย เรามาเริ่มที่เจ้าตัวรุ่น Aito เอ็ม เจ็ด นะครับนี่รุ่น เอ็ม เซเว่น นะฮะ Aito เอ็ม เซเว่น นะครับเป็นรถ เอส ยู วี ไฟฟ้านะครับอันนี้คือไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยโหนี่รถ ซี เอส ยู วี เนี่ยเยอะมากเลยนะที่เป็นไฟฟ้านะครับนี่นะฮะนี่ถ้าดูจากที่นั่งนะครับคือนั่งด้านหลังเนี่ยโอ้ได้เจ็ดที่นั่งเลยนะนี่ไม่ใช่แค่ C นะนี่ผมว่ามันคือ เอส ยู วี ไซส์ D เลยนะหน้าจอแล้วก็แพลตฟอร์มนะครับเดี๋ยวเราไปดูแพลตฟอร์มนะแพลตฟอร์มจะอยู่ด้านหลังกันนะเราไปเริ่มดูแพลตฟอร์มของตัวรถกันดีกว่านะครับว่าแพลตฟอร์มมันหน้าตาเป็นอย่างไร นี่นะครับคือแพลตฟอร์มของเจ้าตัว Aito นะครับทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นแพลตฟอร์มรถ อี วี ทั้งหมดนะครับจะเห็นว่านะครับอันนี้คือเขาเอามาโชว์นะครับเป็นระบบขับเคลื่อนนะครับไฟฟ้านะฮะเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะครับนี่น่าจะเป็นล้อหน้านะครับก็คือมอเตอร์ไฟฟ้าขับล้อหน้านะครับอู้ใหญ่มากเลยมีไฟฟ้าน่าจะบวกกับเครื่องยนต์ด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีเหมือนเครื่องยนต์ด้านล่างมีมอเตอร์ไฟฟ้านะครับคือพอมันเป็น เอส ยู วี นะครับใช่แน่อันนี้เป็นสองระบบนะก็คือเป็นไฟฟ้าแล้วก็มีเครื่องยนต์ด้วยกันพอมันเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่เจ็ดที่นั่งเนี่ยมันกินไฟค่อนข้างเยอะนะครับว่านี่คือเหตุผลทำไม เอส ยู วี ไม่ทำเจ็ดที่นั่งออกมานะครับพอเจ็ดที่นั่งเนี่ยรถมันใหญ่แล้วมันกินพลังงานเยอะฉะนั้นมันจะต้องมีเครื่องยนต์มาช่วยนะครับก็คือตัวนี้เครื่องยนต์จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เครื่องยนต์นะครับแล้วก็จะมาเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับทั้งสองอันจะขับลงมาผ่านชุดเกียร์ลงเพลานะครับ นี่นะฮะ ถ้าเห็นง่ายๆนะครับก็คือแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีแท้งน้ำมัน oil tank นะครับแล้วก็มีระบบ ตัวมอเตอร์เนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับนี่จะคล้ายๆกับ Li Auto เลยนะครับอ่าเป็นระบบขับเคลื่อนนะครับหน้าและหลังนะครับสิ่งที่เราเห็นสีเขียวๆตรงนี้นี่คือสีเขียวนี่คือไฟฟ้าที่วิ่งนะครับจากแบตเตอรี่นะฮะคือเขาวิ่งให้เห็นว่าเนี่ยไฟฟ้าอยู่ตรงนี้แล้วก็วิ่งไปเดี๋ยวผมไปดูอีกฝั่งนี่นะฮะอันนี้คือเห็นเห็นชัดเลยนี่คือ oil filter นะครับเป็นไฟฟ้านะครับคือขับได้ทั้งระบบน้ำมันและไฟฟ้าสีฟ้าเนี่ยคือ electric นะฮะสีเขียวคือ oil ครับนี่เขาก็อันนี้คือเขียวนี่คือ gen ไฟกลับเขียวนี่คือ regen ไฟกลับนะครับ แล้วก็กลับมานี่ก็คือใช้เครื่องยนต์ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าสองตัวนะฮะมีทั้งมอเตอร์ด้านมอเตอร์หน้าและหลังเลยนะครับแล้วก็มีแน่นอนฮะมีท่อไอเสียอยู่ด้านล่าง จะเห็นว่านะครับพอเป็นรถ เอส ยู วี อย่างที่บอกไซส์กลางเจ็ดที่นั่งเนี่ยมันจะต้องมีทั้งเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าสองตัวนะฮะอันนี้จะเป็นแพลตฟอร์มที่นิยมนะแล้วผมเชื่อว่าแพลตฟอร์มนี้จะถูกมาใช้ในรถที่จะเข้าบ้านเราด้วยแน่นอนนะครับแต่ราคาแน่งต้องอัปเกรดขึ้นแน่นอนจะไม่ถูกนะถ้าเป็น เอส ยู วี crossover มอเตอร์ตัวเดียวพอนะครับแต่พอสองตัวเนี่ยอาจจะต้องมีเครื่องยนต์นะเพราะวิ่งไกลๆมากขึ้นนะครับแล้วก็มีมอเตอร์สองตัวเพิ่มขึ้นมานะครับและนี่คือเจ้าตัวแพลตฟอร์มของ Aito นะครับตัว เอ็ม เซเว่น นะครับทีนี้เรามาดูตัวรุ่นใหม่กันบ้างที่เพิ่งเปิดตัวในงานเลยนะครับอ่ะเรามาดูกันพร้อมกันเลยฮะนี่นะครับกับเจ้าตัว Aito เอ็ม ไฟว์ นะครับนี่ตัวนี้นะฮะจะเป็นรถ เอส ยู วี crossover นะครับนี่ เอส ยู วี crossover นะฮะโอ้โหว้าวเลยนะฮะ นี่ตัวนี้นะครับ เอส ยู วี crossover นะครับที่ต้องบอกว่านี่มีกล้องนะฮะแล้วก็สิ่งที่เห็นชัดเลยนะครับก็คือ มี เอ ดี เอ เอส นะฮะ มีกล้องด้านหน้า แล้วก็มีตัว LiDAR นะครับ เห็นไหมตัวดำๆนี่คือสัญญาณ Radio Wave นะครับ ซึ่งผมคิดว่าพอเก็บข้อมูลนะฮะ ใช้เก็บข้อมูลจะใช้ในช่วยในการทำให้ระบบช่วยขับเนี่ย หรือ Auto Pilot หรือเรียกอัตโนมัติ Driving เนี่ย ได้เรียนรู้ Learning ไปพร้อมๆกันนะครับ เจ้าตัวนี้จะเป็น เอส ยู วี ที่เล็กกว่านะฮะ เจ้าตัว แอล เจ็ด นะครับโห นี่มันคือ อารมณ์เหมือนแบบ Porsche Macan ชัดๆ Porsche Macan เวอร์ชั่นไฟฟ้าชัดๆเลยนะฮะ นี่นะครับโอ้ด้านในมีนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะครับ แน่เนี่ย Aito นะครับนี่ Aito ก็คือจะมีจอเล็กๆนะโค้ง โค้งตามไปนี่เลยนะครับแล้วก็มีจอตรงกลางหัวใหญ่มากสิบสี่นิ้วนะครับมีที่ชาร์จวางนะครับ wireless charging จะเห็นว่าเข้ามาด้านในนะนี่กระจกเป็น panoramic นะครับแล้วก็ศีรษะเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้สูงมากแต่ก็สูงกว่าผมนะ <laughs> แล้วก็ leg room นะฮะก็ถือว่าสะดวกสบายอยู่นะครับ leg room ข้างล่างนี่ leg room นะครับ leg room จากขานะฮะลงมาสิเออนี่นี่นะไม่ชินนะใช้กล้องแล้วก็มีแอร์ตรงกลาง มีชาร์จ Type Type C อยู่ด้านล่าง นี่แหละฮะจะเห็นว่าพอออกมาข้างนอกแล้วมิติตัวรถนี่ถือว่าเหมือน Macan เลยนะครับแต่สิ่งที่เห็นก็คือมันมีรูนะฮะเติม Energy ได้นะครับก็คือมีทั้งน้ำมันนะครับแล้วก็ตัวที่เป็น ไฟฟ้านะฮะ charging ได้เหมือนกัน ก็คือเป็นน้ำมันและไฟฟ้ามีทั้งสองด้านนะ เห็นง่ายๆ น่าจะเป็นแพลตฟอร์มเหมือนตัว แอล เซเว่น นะครับ ตัวแพลตฟอร์มที่เราไปดูเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าน่าจะตัวเล็กกว่านะ ใช้อาจจะเหลือมอเตอร์แค่ตัวเดียว ก็จะเห็นว่าจีนมันเป็นแผ่นดินใหญ่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเดินทางเนี่ยเขาก็เลยซีเรียสนะ การมี สอง พลังงานเนี่ยมันดู safe ที่สุดนะครับ ก็เลยต้องเป็นทั้งแพลตฟอร์มที่เป็น เอส ยู วี มีทั้งน้ำมันแล้วก็ไฟฟ้าในอันเดียวกันนะฮะ นี่คือ Aito นะครับ นี่นะครับเรามาเจอตัวที่แบรนด์ที่หลายคนให้ความสนใจนะครับ แต่เสียดายแบรนด์นี้ไม่ได้เข้าประเทศไทยนะ ก็คือกับแบรนด์ Zeekr นี่เองนะครับ Zeekr นะครับกับเจ้าตัวนี่นะฮะที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ ที่หลายคนพูดถึงนะครับ ก็คือ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ เพราะตัวนี้นะเป็นรถตู้ไฟฟ้านี่โอ้โหว้าวมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับที่มันเจ๋งก็คือมันเป็นรถตู้ไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับ แล้วตัวนี้นะฮะใช้แบตเตอรี่นะครับแพลตฟอร์มของ แคท แอล ที่ชื่อว่าคิรินหรือฉีหลินนะครับอ่าขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์อาวนะครับนี่ตัวนี้เลยซึ่งวิ่งได้นะฮะตัวนี้นะครับบอกว่าคิรินเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ประเภท เอ็น ซี เอ นะสองร้อยห้าสิบสอง กิโลวัตต์ต่อกิโลกรัมนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ แคท แอล นะครับที่ถูกเอามาใช้ในรถยนต์ครั้งแรกนะครับกับเจ้าตัวนี้เลยนะ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า คันนี้นี่เองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับวิ่งได้ไกลนะประมาณ หกร้อย กิโลเมตรบวกบวกเลยนะครับนี่โอ้โหสวยมากนะฮะโอ้โหนี่นะฮะมีระบบความปลอดภัยนะครับมีกล้องด้านบนนะครับมีกล้องด้านข้าง นี่นะฮะหลายคนอยากจะเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็นี่เปิดที่ชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ที่ชาร์จ นะฮะโอ้โหนี่คือ ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็นอกจากรุ่น ศูนย์ศูนย์เก้า แล้วนะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็จะเอามาใช้นะฮะส่วนรุ่นที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือเจ้าตัว Zeekr X นี่เองนะครับ Zeekr X เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถ เอส ยู วี crossover นะครับที่ต้องบอกว่าโอ้โหทำออกมาดีมากๆเลยนะครับอยากให้เข้าตลาดประเทศไทยมากเลยนี่สำหรับเจ้าตัว Zeekr X นะครับ เอส ยู วี crossover นะฮะที่ต้องบอกว่าราคาไม่ถึงล้านนะครับนี่ไม่ถึงล้านตัวนี้นะฮะวิ่งได้นะระยะทางนะครับต่อหนึ่งการชาร์จเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จนี่อีกสีหนึ่งนะครับที่เขาเอามาให้ดูนะครับมีทั้งรุ่นที่เป็น rear wheel drive นะครับแล้วก็ all wheel drive นะครับนี่เขาถ่ายรอบคันนะครับโอ้โหนี่ ราคาเปิดตัวมาเริ่มต้นเนี่ยที่เป็น rear wheel drive เนี่ยอยู่แค่ไม่ถึงล้านนะเก้าแสนกว่าบาทเท่านั้นเองแล้วสวยมากดูดิ เอส ยู วี crossover นะฮะดีไซน์นี่คือแบบโดนมากนะแต่เขาไม่ได้เปิดให้ดูด้านในนะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยนะครับใช้เวลาแค่ สามจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห ZeekerX นะฮะ เพราะว่ามีมอเตอร์นะฮะกำลังนะขนาด สองร้อย กิโลวัตต์หรือ สองร้อยหกสิบแปด แรงม้านะครับ แถมราคาไม่ถึงล้านนะ บ้าไปแล้วนะ เอามาเมืองไทยจริงๆเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากๆนะ เพราะว่าแค่ในจีนเองเนี่ยก็ผลิตขายไม่ทันนะ นี่ดูนะฮะ ดูแบบด้านหลังผมเนี่ย โอ้โห นี่คือบูธของ Zeekr นะครับ จะเห็นว่าคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อ่า นี่นะฮะ Zeekr บรรยากาศนะครับ อ่า นี่นะครับผมมาเจอบูธที่น่าสนใจนะ เอาใจสาวกสองล้อนะครับต้องบอกว่ามอไซค์ไฟฟ้านะ ล้ำมากเลยนะครับออวินนะครับออวินโอ้โห นะฮะหน้าตาจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูบูธพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ดูทรงออวินพระเจ้านี่มันแบบว่า เอ ดี วี Honda ชัดๆเลย แต่เป็นไฟฟ้าหมดเลยนะฮะ นี่เป็นสวิงอาร์มเดียวด้วย ล้อแม็กใส อ๋อมีแม็กด้วย แล้วก็เป็นล้อใสนะฮะ ทึบเพื่อปิดการต้านลมนะครับ นี่นะฮะ เรามาดูตรงกลางเลย ตรงกลางนี่คือคอนเซปต์แพลตฟอร์มนะครับ นี่ออวินนะฮะ ไอ้ที่ไม่อย่างวางกับสูบวีนะครับ นี่มันรถทรอนชัดๆนะครับ นี่ โดยที่เขาเนี่ยมีตั้งแต่แพลตฟอร์มมอเตอร์ไซค์สองล้อเล็กสองล้อใหญ่แบตเตอรี่นะครับโอ้โห นี่ไอตัวเมื่อกี้นะครับที่เหมือน เอ ดี วี นี่คือแพลตฟอร์มอันนี้เลยนะฮะ จะเห็นว่าเป็น hub motor นะครับ เป็น hub motor นะฮะไม่ใช่ hub motor เป็น mid drive motor นะเป็น mid motor ผ่านชุดเกียร์แล้วก็สายพานนะครับโหแล้วแบตเตอรี่นี่คือทรงแม่งต้องอย่างเงี้ย สำหรับเจ้าตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของออวินนะฮะ ข้างล่างมีระบบระบายความร้อนด้วยลมและมี heat pump นะฮะน้ำด้วยโหมอเตอร์สายพาน ชุดเกียร์ เชี่ยโคตรเท่นะฮะออวินนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับภาพตื่นตาตื่นใจเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่นะจากงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์นะผมไปนี่ต้องบอกโหตื่นเต้นตื่นตามากๆเลยนะ แล้วผมบอกเลยว่าในอนาคตข้างหน้างานยานยนต์ของโลกที่เป็นสมัยใหม่เนี่ยจะมาจัดอยู่ที่จีนนะใหญ่ที่สุดในโลกแน่นอนนะครับเพราะวันนี้เราเห็นว่าโอ้โหค่ายยานยนต์ไฟฟ้าสมัยใหม่เยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะบางค่ายเนี่ยแซงเทสลาไปแล้วเรียบร้อยนะอย่างพวก Li Auto นะครับต้องบอกว่าโอ้โหมีความเป็นพรีเมียมนะฮะหรือ NIO เองเนี่ยก็แซงเทสลาไปแล้วเรียบร้อยนะครับหรือบางค่ายนะที่ต้องบอกว่าอยากให้มาทำตลาดประเทศไทยนะอย่างในเครือของจีลี่นะไม่ว่าจะเป็น Zeekr นะโดยเฉพาะ ZeekerX เนี่ยโอ้ดีไซน์น่าใช้อย่างกับ Porsche Macan เลยโอ้โหราคาแค่ เก้าแสน กว่าบาทนะครับก็คือเน้นทำตลาดในจีนก่อนนะถ้าในอนาคตเขาอยากทำตลาดพวงมาลัยฝั่งขวาก็มีลุ้นอาจจะเข้าไทยก็เป็นได้ส่วนมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านี่ก็น่าใช้นะอย่างกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแห่งอนาคตรถอากิระเลยนะฮะดูแล้วแม่เป็นไงกันบ้างน้ำลายไหลนะฮะเพื่อนๆเห็นว่าไงบ้างครับอยากให้ค่ายไหนมาขายบ้านเรานะครับสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ และนี่คือเก็บภาพบรรยากาศงาน Shanghai Auto Show มาให้ดูทั้งหมดนะ ในซีรีส์งานเซี่ยงไฮ้สามารถไปย้อนดูได้นะ ผมถ่ายมาหลายแอปหลาย episode มากๆเลยนะ ก็ฝากไปติดตามดูย้อนหลังได้นะครับไว้สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ อัปเดตเจอกันในคลิปหน้านะครับ